ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2507 หลวงพ่อพรหมถาวโร วัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองปากน้ำโพ ผู้มีเมตตาธรรมสูง มักน้อย ถือสันโดษ เหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2507 จัดสร้างโดยคณะกรรมการวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อหารายได้สมทบทุนในการสร้างโบสถ์เมื่อปีพุทธศักราช 2507 ลักษณะเหรียญหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกนี้ เป็นเหรียญปั๊มหูในตัว รูปทรงไข่ ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อพรหมนั่งขัดสมาธิ ห่มจีวรเฉียงบ่าผ้าสังฆติ ด้านบนศีรษะหลวงพ่อพรหมมีอักษรขอม ด้านล่างใต้ฐานองค์หลวงพ่อเขียนชื่อหลวงพ่อพรหม ขอบเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคด้านหน้า ตั้งนูนทำเป็น3ชั้น ในชั้นที่2ทำเป็นจุดไข่ปลาเล็ก รอบๆ ด้านหลังเหรียญตรงกลางจารึกคำว่าอายุ 79 ปี พรรษา 59 ครั้งที่1 ขอบเหรียญด้านหลังซ้ายเขียนว่าวัดช่องแค ขวาเขียนว่าอำเภอตาคี ล่างเขียนว่าจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อพรหมเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้น5ค่ำเดือน5ปีมะแม ตรงกับวันที่ 12 เมษายน ปีพุทธศักราช 2426 ที่ตำบลบ้านแพรก อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวมีพี่น้อง4คน ในช่วงวัยเด็กเรียนหนังสือฝึกอ่านเขียนกับพระในวัดใกล้บ้าน รวมทั้งศึกษาอักขระขอมควบคู่ไปกับภาษาไทย อีกทั้งได้ศึกษาวิทยาคมกับอาจารย์ที่เป็นฆราวาสชื่ออาจารย์พ่วง เมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดเขียนลาย ตำบลบ้านแพรก อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 15 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2447 มีหลวงพ่อถมวัดเขียนลายเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าถาวโร หลังอุปสมบทศึกษาเล่าเรียนภาษาขอมจนชำนาญ และเริ่มฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ศึกษาสมถกรรมฐาน และวิปัสสนาจากหลวงพ่อดำอยู่ประมาณ 4 ปี จากนั้นจึงออกเดินธุดงค์เป็นเวลาหลายพรรษา เคยธุดงค์ไปประเทศพม่า ไปถึงเมืองย่างกุ้ง และนมัสการพระเจดีย์ชเวดากอง และเดินธุดงค์ผ่านเจดีย์3องค์ ผ่านเทือกเขาน้อยใหญ่ และธุดงค์อยู่ในประเทศพม่าเป็นเวลานาน ก่อนเดินทางกลับประเทศไทยทางด่านแม่ละเมาะจังหวัดตาก เดินธุดงค์ไปจนถึงเขาช่องแค ตำบลพรหมนิมิตร อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เกิดฝนตกหนักได้หลบเข้าไปอยู่ในถ้ำ ซึ่งเป็นถ้ำเล็กๆ เป็นสถานที่ที่เห็นว่าเป็นที่วิเวกเหมาะสำหรับการบำเพ็ญเพียรภาวนา จึงได้อยู่ปฏิบัติสมาธิเจริญจิตภาวนา ณช่องเขาแห่งนี้ ขณะที่จำศีลปฏิบัติอยู่นั้น ที่วัดช่องแคมีพระภิกษุจำพรรษาอยู่แล้ว2รูป แต่ยังไม่มีเจ้าวาด ภายในวัดยังไม่มีเสนาสนะใดๆ บริเวณวัดรกร้าง ต่อมาชาวบ้านเห็นวัดปฏิบัติของหลวงพ่อพรหมจึงเกิดความนับถือเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้จำพรรษาที่วัดช่องแค และได้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดช่องแค หลวงพ่อพรหมมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 30 มกราคม ปีพุทธศักราช 2518 เมื่อเวลา 15 นาฬิกา ที่โรงพยาบาลบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี สิริอายุ 91 ปี พรรษา 71
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่